สวัสดีครับ ผมนายสุรชัย คำใบนะครับ กลุ่ม สี่ นะครับ วันนี้จะมาพูดถึงการ ทดสอบ ทะลุทะลวงของวัสดุบิทูเมนนะครับ วัตถุประสงค์เพื่อ สามารถหาค่าความหนืดของวัสดุแอสฟัลต์นะครับ โดยใช้วิธีการทดสอบแบบทะลุทะลวงได้ครับผม การเตรียมตัวอย่างครับหนึ่ง ถ้าตัวอย่างมีความเหลวไม่เพียงพอนะครับ ให้ต้มตัวอย่างพร้อมกวนเพื่อให้ความร้อนกระจายตัวสม่ำเสมอครับ ในอุณหภูมิประมาณ เก้าสิบ องศานะครับ สอง เท ตัวอย่างแอสฟัลต์นะครับ ลงในภาชนะบรรจุครับ แล้วรอให้ตัวอย่างเย็นลงครับที่อุณหภูมิ สิบห้าถึงสามสิบ องศาครับ เพื่อในการทดสอบครับ สาม นำตัวอย่าง เข้ามาในเครื่องทดสอบนะครับ โดย การเจาะแต่ละครั้งนะครับ จะ ให้ห่าง จาก ขอบภาชนะครับหนึ่งเซนติเมตรและจุดถัดไปก็ห่างกันอีกหนึ่งเซนติเมตรครับผม จากการทดสอบครับก็จะได้ข้อมูลดังนี้ครับ การทดสอบครั้งที่หนึ่งนะครับ จะได้ค่า หนึ่งร้อยหกสิบห้ามิลลิเมตรครับ และครั้งที่สองได้ หนึ่งร้อยแปดสิบสองมิลลิเมตรครับ ค่าที่สามได้ หนึ่งร้อยหกสิบหกมิลลิเมตรครับ พอคำนวณค่าเฉลี่ย ทั้งหมดได้ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ครับ ในการวิจารณ์ผลการทดลองครับ ซึ่งเห็นได้ว่าความถูกต้องในการทดสอบเงื่อนไขในการทดสอบได้แก่อุณหภูมิ ยี่สิบห้า องศานะครับ เข็มเจาะ หนึ่งร้อย กรัม ที่ระยะเวลา ห้า วินาทีนะครับ ก็สอดคล้องกับมาตรฐานสากลเช่นกันครับ ในค่าที่สองครับที่สูงกว่าค่าอื่น เพราะ เกิดจากความแปรปรวนในการทดสอบครับผม ค่าเฉลี่ยที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเอ็ด นะครับ บ่งชี้ว่าบิทูเมนครับมีลักษณะอ่อนนะครับ ความสม่ำเสมอ และความน่าเชื่อถือของผลความแตกต่างระหว่างค่าต่ำสุดสูงสุดนะครับ อยู่ที่ สิบเจ็ด หน่วยนะครับ คิดเป็นร้อยละความแปรปรวน บวกลบ ห้าเปอร์เซ็นต์ ครับจากค่าเฉลี่ย ความแปรปรวนในระดับนี้ยังถือว่าใช้ได้ในการทดสอบบิทูเมนนะครับ ค่าสูง ผิดปกติในครั้งที่สองอาจจะเกิดจาก อุณหภูมิตัวอย่างไม่สม่ำเสมอผิวหน้าไม่เรียบครับ เข็มไม่ตั้งฉากหรือจับเวลาไม่แม่นยำควรเพิ่มการทดสอบซ้ำหลายๆครั้งครับ เพื่อได้ความแม่นยำสูงสุดครับผม ขอบคุณครับ